สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังชาวกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับวันนี้เราจะมาฟังข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ การรับเงินคืนนะครับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศที่จะไม่แจกเงิน 2,000 บาทแล้วนะครับแต่ จะมา คืนนะครับมาคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กับประชาชนแทนนะครับ โดยนายวัชระกันนิกาโฆษกกระทรวงพลังงานนะครับเปิดเผยว่านะครับ ผู้ที่จะได้รับเงินคืนค่าประกันค่ามิเตอร์มีจำนวน 21.5 ล้านรายนะครับ คิดเป็นวงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาทนะครับ เริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ ขณะที่นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับระบุผ่าน Facebook ว่า ประชาชนนะครับสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่อง ขอใช้ไฟฟ้าซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากกฟน.หรือว่ากฟผ.นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ หมายเหตุนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับหรือว่ากฟน.นะครับจะให้บริการพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการนะครับส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่ากฟผ.นะครับ ให้บริการกับผู้ใช้ไฟฟ้าในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเงินประกันค่าใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนนะครับจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันนะครับ โดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์นะครับและไม่ใช่ว่าทุกคนในบ้านจะได้เงินนะครับแต่ผู้ที่จะได้รับเงิน จะต้องเป็นผู้ที่ขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับแหล่งข่าวจากกฟน.นะครับกล่าวว่านะครับยกตัวอย่าง ที่บ้านของนายกนะครับใช้มิเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาด15วงเล็บ45นะครับนายก ก็จะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น 2,000 บาทนั่นเองนะครับ มีคำถามถามเข้ามานะครับว่าถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้วลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่นะครับ โดยรัฐมนตรีก็ตอบสั้นๆนะครับว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะลูกหลาน รับแทนได้นะครับเนื่องจากว่าบางครั้งนะครับบางทีนะครับ ผู้ที่ขอใช้ไฟฟ้าที่เป็นผู้ที่จดทะเบียนไว้ขอใช้ไฟฟ้านั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ทางรัฐมนตรีก็บอกว่าลูกหลานขอรับเงิน แทนได้นะครับในเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับจะมีอยู่ สามขนาดนะครับก็คือ มีขนาดเล็กนะครับ5แล้วก็วงเล็บ15ก็จะได้เงินประกัน300บาทนะครับแล้วก็ขนาด15วงเล็บ45นะครับ ได้เงินประกันคืน 2,000 บาทนะครับแล้วก็30วงเล็บ100ได้เงินประกันคืน 4,000 บาทนะครับโดย บ้านเรือนส่วนใหญ่นะครับที่ใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นขนาด15 วงเล็บ 45 นะครับก็จะได้เงิน ประกันค่าไฟฟ้าคืน 2,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำเอกสารไปติดต่อที่การไฟฟ้าในเขตที่ท่านอยู่นั่นเองแล้วท่านก็จะได้รับเงินคืนโดยทางรัฐมนตรีแจ้งว่าจะสามารถจ่ายได้ในประมาณสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารจากกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ